ต่อหัวเสือครับคุณผู้ชมครับ
เออ
ไม่ว่าใครจะใหญ่มาจากไหน
มันต่อยหมด
ต่อยหมดโดนหมดนะนี่แหละครับมันทำรังอยู่ตรงนี้เขาเรียก3แยกผัง32หมู่2ตำบลอุดัยเจริญอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลครับ นะครับแม้ว่ารังมันจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ต่อหัวเสือเนี่ยจะเสี่ยงเหรอไม่เอาแล้วมันไล่ต่อยคนแถวนี้มาแล้วเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเดือดร้อนกันทั่วหน้าใครนะไปตัดต้นไม้ไปถางหญ้าไปเก็บผักนะฮะเด็ดผักริมถนนเนี่ยเรียบร้อยครับโดนหมดฮะ คนขับรถผ่านมันยังวิ่งไม่ใช่วิ่งเดมันยังบินไล่ต่อยเลยนะจนชาวบ้านเนี่ยบอกว่าถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่มาแล้วทางเนี้ยนะครับแต่เดือดร้อนที่สุดคือคนใครรู้ไหมไอ้คนที่อยู่บ้านแถวเนี้ยนะครับป้ายินดีคือหนึ่งในนั้นป้ายินดีเพชรมณีครับอายุ68ปีนะนี่บ้านท่านอยู่ใกล้เสาไฟนี่ดูดิเนี่ยนะช่วงเช้านะครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ครับ